หนึ่ง
ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้กลับมายโสได้เมนูเด็ด เบิ่งพี่น้องเบิ่งเมนูเด็ด เมนูเด็ดเห็นไหม ของอร่อยของอร่อย
เดี๋ยวเราจังมาเบิง พอไซต้มอึ่งให้กินเนาะพี่น้องเนาะ
พี่น้อง ครับนี่เมนูเด็ดเมนูเด็ด
ว้ายวันนี้เสนอเมนู
ต้มอึ่ง
ต้มกบขาสั้นลูกสาว
ต้มกบขาสั่นลูกสาว
ลูกสาวว่าต้มกบขาสั้นแต่ว่าอันบ่ให้เบิ่งตอนลวกเด้อพี่น้องมันสิโหดร้ายเกินไป
ครับครับครับ ถ้าเบิ่งตอนต้ม
ต้มจ้ะหม้อเดือดแล้วพอไซหม้อเดือดแล้ว
หม้อเดือดแล้วหม้อเดือดแล้ว
เอาเครื่องลงไปก่อน
พี่น้องเบิ่งหม้อเดือดแล้ว ใส่ตะไคร้ ใส่ข่า
ใส่เลยลงไปอีก
นี่เลยบอ
หอมแดงบ่เดี๋ยว
ใส่เพิ่นอีกก่อนเลยบอ
เอานี่ลงไปก่อนหม้อเดือด
ฮะ นี่เนาะ
เอาน้องเอกเขาลงก่อนเพราะว่า
นี่เนาะ
เขาต้องให้เปื่อยเด้อพี่น้อง
นี่พี่น้องลงแล้วลงแล้ว
อ้ยา
เนี่ย ของอร่อยของอร่อย
อือ
พี่น้อง
ปาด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 
ของหากินยากเลยพี่น้อง ของหากินยากอีกสักพัก สักพักจังใส่เครื่องอันนี้ต้มหมูพวกนี้มันเปื่อยๆเราจะมาปรุงเนาะ
แมนแมนจ้ะแมน
เอ๊ะปิดไปก่อน
เดือดละไปพอใส่เดือดละไป
ใส่เกลือเดือดคักเห็นไหม
วิธีการปรุง
โอ้โห ใส่เกลือ
ปรุงพอใส่สิปรุงเด้อพี่น้อง
ใส่เกลือพี่น้องใส่เกลือไว้สักก่อน
โอ้โห
พอใส่เกลือเสร็จแล้วปาด
เอาก็
ใส่หอม
จ้ะ
หอมลงไปกระเทียมลงไปพริกลงไปใบมะกรูดนี่
ปาดถูก
อยากเขาอยากใส่ยังใส่เข้าไป บักพริกใส่เข้าไปคุณ
ใบ ใบบักขามใส่ตอนไหนบ่
ใบมะขามด้วยบัดพี่น้องใบมะขาม
โยนแห้งๆตื้อ
ใส่เข้าไปนี่ ต้มใบบัด
ต้มมันแซ่บๆพ่อบ่ใส่ผงนัวบ่
จักหน่อยใส่ผงนัว จักหน่อยอันนี้ใส่จักหน่อย
ผงนัวนี่ผงนัวนี่พลาดไม่ได้
คันบ่ใส่คันบ่ใส่คันบ่แซ่บสั่นเขาจะเอิ้นชูรสบ่
บ่แซ่บ <laughs> ว้าวแซ่บบ่พอใส่แซ่บบ่
แซ่บ
อุ้ย เป็นไงพี่น้อง
ฮ้อนแซ่บ
โอ้ เออ
ต้มอึ่ง
เอาให้พี่น้องเขาเบิ่งคักๆกันนะยังฮ้อนพอใส่ปากโค้งเหมือนเลยพี่น้อง อะจืด อื
อื้อหือ
อ่ะ ผู้ใดสนใจมาใช้เด้อบัวเด้อวันจันทร์ โอ้ น้ำลายไหล เอาบอกพี่บอกน้องปิดคลิปแน่
จนก่อน
อีกยินให้เพิ่นอีกจะค้ำก่อน เอาลูกชายมาซิมบ่ลูกละ
เอาเลย เอาเลย
ซิมนำพ่อบ่ลูก อ่ะ
ไอ้เก็บเอนะ หัวแห้งใส หัวแห้งล่าง
เอาอ่อน
แซ่บครับพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กับช่องชัย เดอะบัว ครัวบ้านๆ พี่น้อง
เอากินน้ำแน่ กินน้ำแน่ แก้เจ็บคอแน่ จ้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ